สวัสดีครับผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับรับชมรับฟังคลิปของช่องเรานะครับช่องนี้ทุกวันคือโอกาสอย่าลืมครับว่าถ้าชอบฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับเลขมงคลลาวนะครับ แล้วก่อนจะไปดูของวันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูของครั้งที่แล้วผลก่อนนะครับของวันที่6นะ ชัดเจนก่อนนะครับผมจะให้เป็นแบบนี้คือจะมีเลขเด่นนะครับแล้วก็เลขดับหรือเลขเน่านะครับแล้วก็เลขจับคู่ที่ผมมองว่าน่าจะน่าสนใจอยู่นะครับแล้วก็ผลของมันนะเพราะฉะนั้นเรามาดูผลก่อนเลยเรามาดูในฝั่งของปกตินะครับผล1 6 0 3ตัวบนนะครับซึ่งผมให้เลขดับคือ3นะเพราะปกติผมก็จะให้0เป็นยืนพื้นนะแต่ถ้าเกิดผมมองว่า0มาหรือ0มีเอี่ยวนะครับมีเอี่ยวพวกเนี้ย มามีปนมาผมก็จะไม่ให้ซึ่งผมมองแล้วว่าดับ3นะครับซึ่งจากที่เห็นเนี่ยดับ3จริงนะครับทั้งหน่วย10ร้อยเลย นะครับเพราะฉะนั้นเลขดับผ่านนะครับเข้าหมดเลยนะคราวนี้เรามาดูในส่วนของเลขมงคลนะครับที่เกิดขึ้นนะ160นะครับมี0มี1นะ81ก็มี1ให้เห็นด้วยและเกิดอะไรขึ้นครับ และ6006ครับ กับอะไรครับ1881บนและล่างมาหมดมงคลเฮงเฮงเฮงปังปังปังนะสำหรับมงคลลาวใคร ได้ตามนะครับก็ เกิดความมงคล นะยินดีด้วยนะส่วนใครที่ดูคลิปนี้อยู่ฝากกดติดตามไว้ได้เลยครับแล้วจะเห็นดูย้อนหลังได้ด้วยนะไปดูได้เลยว่าผม ให้เลขมงคลก่อนเสมอนะ ถัดมาผมว่าอิ่มแล้วอะ <laughs> ซูเปอร์ 387 23 387ผมให้เลขดับไว้ซึ่งโดนหลักร้อยครับ หลักหน่วยหลักสิบ ไม่เกิดขึ้น แล้วก็23มาดูเลขมงคลครับ23มี2นะ มี2นะแล้วก็387 387ผม คิดไว้แล้ว เลข87มันต้องมีมาปนมาเอี่ยวอยู่ให้เห็นนะ ซึ่ง มันดันไม่ได้ผมไม่ได้มอง3เพราะผมให้3ดับไว้เนี่ย ถ้าเมื่องั้นนะเพราะผมมองเลขอื่นดับเนี่ย ผมว่า3ตัวตรง ได้เกิดขึ้นแน่นอนนะแล้ว2ตัวล่างก็จะมาด้วยเพราะผมมองไว้คือ8กับ7ในส่วนตัวประกบนะ น่าเสียดายสำหรับซุปเปอร์นิดเดียว ก็ ไม่ได้ครับซูเปอร์ผมมองไม่ผ่านไม่ผ่านคือไม่ผ่านครับไม่มงคลคือไม่มงคลนะปกติฟัดไปเต็มๆครับบนและล่างนะเห็นกันไป สำหรับรอบนี้นะอ่ะไม่รอช้าเราไปดู วิเคราะห์เลขมงคลของวันนี้กันนะครับคราวนี้ก่อนจะเข้าไปดูเหมือนเดิมครับผมขอฝากคำติชมคำเตือนนิดนึงนะครับว่าคลิปนี้ผมสร้างมานะครับผมทำมาเพื่ออยากให้ทุกคนรับชมด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะครับแล้วก็ ผมไม่แจกสูตรข้างในนะครับบอกก่อนเลย ทุกตัวเลขเกิดขึ้นจากการคิดวิเคราะห์คิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับ ผมไม่สนับสนุนให้เล่นพนันนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมด้วยนะครับ คราวนี้ มาดูในส่วนของ ความ วิเคราะห์เลขมงคลของรอบนี้นะครับวิเคราะห์ เลข มงคลครับ ลาวครับประจำวันที่เท่าไหร่ครับวันที่8 06ครับ2565ผมเชื่อว่าทุกคนรออยู่นะผมให้ดังนี้ครับ0ครับ เดี๋ยวไม่ใช่นะ ผมมองฝั่งผิดเดี๋ยว ผมต้องเขียนเลขดับก่อนต่างหาก เลขเน่า นะหรือเลขดับ นะหลักหน่วย หลัก10แล้วก็หลักร้อย นะ ผมให้เลขดับไว้เป็นเลข5ครับ และ เหมือนเดิมครับ อุ้ยวงรีเฉยเลย เหมือนเช่นเคยผมเมื่อกี้บอกเกินไปแล้ว0ครับไม่ค่อยสวยเลย0เอาใหม่0 1ครับ6และ8ผมว่าทุกคนรออยู่นะครับและผมมองในเรื่องของการจับประกบ เลข ไว้ ดังนี้ครับ0 2 1 2 6 2และ8 2ครับ นะ ถัดมาก็จะเป็น0 3ครับผมให้1 3 6 3และ8 3ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็จะมองในเรื่องของอีกตัวหนึ่งคือ0 7ครับ1 7 6 7และ8 7ครับ แคปไว้ได้เลยนะครับ แคปไว้ได้เลยนะครับผล นะครับปกตินะครับและ ซูเปอร์ นะสำหรับวันที่8ครับ เลขมงคลลาวประจำวันที่8นะขอให้เกิดความมงคลกับทุกๆคนที่นำไปใช้ แล้วก็อยากให้ทุกคนเปิดโอกาสนะครับให้กับเลขมงคลในทุกๆวันเหมือนกับชื่อช่องนี้ มันเป็นแค่แนวทางส่วนหนึ่ง นะครับ ไม่ว่าก็ตาม ถ้าชอบฝากกดติดตามและแชร์ส่งต่อให้เกิดความมงคล สำหรับวันนี้ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ผมลาก่อนครับ สวัสดีครับ